เป็นคนที่แต่เดิมเนี่ยอยากจะเป็นวิศวะ เพราะชอบมากเรื่องงานช่าง เป็นคนชอบประดิษฐ์ชอบคิดอะไรต่างๆ แต่พอคุณตาเสียปั๊บเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าครอบครัวเรามีคนที่รู้เรื่องเป็นเป็นหมอรู้เรื่องสุขภาพอะไรสักอย่างเนี่ย คุณตาซึ่งเรารักมากก็คงจะไม่ไม่ไม่เสียอะไรประมาณนั้น ก็เลยเปลี่ยนหักมุมเลยตอนที่ entrance ก็เลยเลือกแพทย์ เป็นอาชีพซึ่งได้ช่วยคน เวลาที่เราเห็นคนไข้ซึ่งเรา รักษาแล้วก็หายจาก ความเจ็บป่วย ก็เห็นรอยยิ้มต่างๆเนี่ย ก็เป็นสิ่งซึ่งทำให้ เกิดความสุขขึ้นนะฮะ คือได้มาอยู่ที่โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงหลังจากที่เรียนหมอตาจบเนี่ย ซึ่ง ทางวัดเนี่ยก็สนับสนุน รวมทั้งทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็สนับสนุนทำให้เราได้มีเครื่องมือเทคโนโลยีใหม่ๆ ตอนสมัยนั้นเทคโนโลยีเรื่องของการผ่าตัดต้อกระจกเอ่ยเรื่องของรักษาสายตาสั้นสายตายาวด้วยเลสิกเนี่ย ของเราเนี่ยเรียกว่าเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลที่อยู่นอกกรุงเทพแห่งแรกของประเทศที่มีเทคโนโลยีเหล่านั้น คือเพิ่งรู้ตัวเองอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นคนชอบสอน ก็เป็นวิทยาทานที่เกิดขึ้น แล้ว มันจะเป็นรอยยิ้มอีกแบบหนึ่งถ้าเทียบกับตอนที่คนไข้เราผ่าตัดเขาหายแล้วเขาก็ยิ้มมีความสุขเนี่ยแต่พอคุณหมอที่มาแล้วเราสอนให้จนทำผ่าตัดเป็นเนี่ยเขาก็มีรอยยิ้มและมีความรู้สึกที่เขา ออกมาให้เรารู้สึกได้เลยว่าเขามีความรู้สึกเขาดีใจที่เขาได้มาเรียนรู้ มันก็ทำให้เรามีความรู้สึก เอ่อ เรียกว่าอิ่มเอิบกับความสุขเหล่านั้นนะฮะ การที่เราเกิดมาได้ทำอาชีพเป็นหมอเนี่ย ก็คือเอ่อเป็นโชคดีของเราก็คือเราได้ทำบุญทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นพยาบาลเนี่ยได้ทำบุญทุกวัน แต่ว่า ประเด็นที่เป็นปัจจัยสำคัญก็คือการที่เราต้องเต็มใจแล้วก็ตั้งใจทำให้ดี ไม่ใช่ทำเพราะความรู้สึกที่ถูกบังคับให้ทำ ไม่ได้ทำตามหน้าที่แต่เป็นสิ่งที่เราทำเพราะว่าเราเลือกที่จะทำอาชีพนี้แล้วก็ทำด้วยความเต็มใจ แล้วเราก็จะได้สิ่งดีๆเป็นความสุขที่เกิดขึ้นในชีวิตเองอยากจะให้ คนทั้งประเทศมี สุขภาพที่ดีหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็มา ได้คิดว่า ในส่วนของถ้าทำ เฉพาะหน้าแบบนี้ ก็คงจะ ยากที่จะประสบความสำเร็จต้องทำเรื่องของงานบริหาร แต่ก็เชื่อว่า การที่มาทำบริหารแล้วสามารถที่จะ ผลักดัน แนวคิดอะไรต่างๆออกไปได้เนี่ย ผลออกมามันจะยิ่งใหญ่กว่างานที่คนคนเดียวทำ นะฮะมันจะเป็นงานที่เอาหลายๆคนมาช่วยกันระดม แล้วก็ทำให้เกิดประสบความสำเร็จในระดับที่เป็นสเกลใหญ่แต่ว่าบางครั้งมันก็ต้องแลกด้วย สิ่งที่เราเป็นความสุขที่อยู่ใน ตัวของเราสิ่งที่สำคัญคือต้องแบ่งเวลา ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่า หกโมงเช้าต้องมาตรวจคนไข้กับผ่าตัด ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็น งานที่เรียกว่าบริจาคเวลาเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เบิก โอ ที ไม่ได้เบิกอะไรนะฮะ ก็เป็นแค่ขอโอกาสมาทำเพื่อแลกกับความสุข เพราะว่าอะไรก็เพราะว่า พอ แปดโมงเก้าโมงเราก็ต้องไปประชุมไปทำงานบริหารอะไรต่างๆงานบริหารเนี่ย มันบางครั้งไม่ได้เป็นความสุขอย่างที่ ทุกคนอาจจะคิดว่าเออมามีทำบริหารแล้วดูน่าจะแบบดีนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรก็เพราะว่ามันเป็น นั่งอยู่กับโต๊ะ มีคนเข้ามาปรึกษาหารือ วันหนึ่งสักสิบคนเนี่ยแต่จะมีอยู่เพียงหนึ่งคนที่เอาข่าวดีมาบอก ที่เหลือก็จะเอาปัญหามาให้เราถามว่าจะแก้ยังไงอะไรต่างๆใช่ไหม พอพอมาทำบริหารเราก็จะรู้ว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะต้องมีหลักการโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเอ่อความซื่อสัตย์สุจริต สอนกันอยู่แล้วก็หมายถึงว่าต้องยึดอยู่ในใจอยู่ตลอด แล้วก็ ความมุ่งมั่นที่จะทำให้ประสบความสำเร็จเพราะว่าบางทีปัญหาอุปสรรคมัน มีมากมายที่เราจะต้องฝ่าฟัน เราเคยส่ง ผู้ช่วยเหลือคนไข้ ที่เขาคอยป้อนข้าวป้อนอะไรคนไข้จบอาจจะจบแค่มสมหกอะไรอย่างเงี้ยแล้ว บ้านยากจนไงไม่มีโอกาสที่จะไป ร่ำเรียนต่อก็เลยต้องทำงานอยู่ตรงนั้นแต่พอเขาแต่เขาอาจจะหัวดีเราก็ดูว่าคนคนนี้หัวดีนะ แล้วก็น่าจะส่งไปเรียนต่อเขาตั้งใจทำงานก็ปรากฏว่า พอจบมาปั๊บเนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ย มาบอกว่าเหมือนกับเราให้ชีวิตเขาใหม่หยิบยื่นอนาคตให้เขา ไม่งั้นเขาก็ต้องใส่ชุดเหลืองไปตลอดชีวิตเพราะเขาไม่มีโอกาส แล้วพอวันหนึ่งเขาได้มาเปลี่ยนเป็นใส่ชุดขาวใส่หมวกเนี่ยเขามีความรู้สึกเขารักโรงพยาบาลมากเนี่ยนะ อันนั้นก็เป็นเป็นสิ่งที่ ที่ไล่ขิงเราพยายามที่จะทำให้ หลายๆอย่างสมดุลทั้งเรื่องคนเรื่องงานเรื่องเทคโนโลยี เรื่องอะไรต่างๆแล้วก็ทำให้ เอาความรู้สึกจากใจเนี่ยออกไปสู่งาน เรื่องของการให้บริการการอะไรต่างๆตรงนี้นะ